อ่าเรามาต่อใน อี พี ที่สองนะครับผมผมจะตีลิงตัวนี้นะ ตีก่อน เดี๋ยวเราจะไม่ได้ ขอตีบ้างขอตีบ้างขอตีบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยพูดมา อ่าไม่จริงนะ เนี่ยได้ quest เสร็จเสร็จ quest ไปเนี่ยสวยอ่ะเราเสร็จ quest นะครับผม แล้วได้ค่าหัวบอสมาด้วยมา คืออ่ะเปิดคลิปแบบดีๆ เมื่อกี้อ่ะคือผมอ่ะจะเปิดคลิปใช่ไหมมีมีคนเขามาตีบอสแบบลาดผมไปก่อนอ่ะลาลาดแบบตีผมไปก่อนอ่ะ ผมก็เลยโอเคมา สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในช่องของกัปตันชิดเคยนะครับผมวันนี้มาอยู่ใน อี พี สองกับการสร้าง ไอ ดี ใหม่ของเกม Blox Fruits นะครับ ถ้าที่ผมไปดูมาไอ้บอสเมื่อกี้มันก็ไม่ได้ drop อะไรนะครับคุณดูไป เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยฟาร์มกันต่อยาวๆนะ ก่อนอื่น ผมต้องขอ อนุญาตใส่โค้ดก่อนอ้าวไม่ได้ ผมขออนุญาตหาโค้ดก่อนแป๊บนึงนะ ขอได้สักโค้ดเถอะ มันมันเป็นโค้ด อี พี คูณสองนะคุณดูอ่ะเดี๋ยวโค้ดนี้ก่อน อ่าฮ่าโอเคยี่สิบนาที คือตอนนี้เราสามารถไปเกาะต่อไปได้แล้วนะ นู่นโอ้โหไกลด้วยนะ มา อี พี สองนะครับผมสำหรับการฟาร์มยี่สิบนาทีใน อี พี สองนะว่าเราจะได้กี่เลเวล ซึ่งตอนนี้เราก็น่าจะเสียเวลากับ เวล อะไรจะเสียเวลากับการ ต้องขับเรือไปอ่ะ ไม่เรือมันไม่เลี้ยวให้อ่ะ เอออยาก เดี๋ยวเราเบิกใหม่ได้ไหมขอย้ายเบิกใหม่ได้ไหม ตอนนี้เรามีตังค์อ่ะเราเอาเรือสามร้อยไปเลยเพื่อ การรวดเร็วในการเดินทางของเรานะ ไปสามร้อยเมตรตอนนี้เราเสียไปแล้วหนึ่งนาทีนะโอ้ย ไปไปไป ไม่น่าเลยถ้าเรากดหลังหลังจากที่เราไปถึงเกาะน่าจะดีนะไปเดี๋ยวดูผมขับเรือไปก่อนยาวๆซาซาเกโยซาซาเกโยเอ้ยผิดอนิเมะปะเนี่ยอันนี้มันไททัน ลูฟี่มันร้องไงวะ ร้องยังไงวะ ไม่รู้กันร้องไงอ่ะ แล้วก็ร้องเพลงตามภาษาเรากันก่อนดีกว่า จากวันนี้จะมีเรารอและรอย ร้องหนีลิขสิทธิ์ จะจะมีนะเอ้ยตกน้ำตกน้ำมาเดี๋ยวเรารับ quest กันต่อ ไอ้ sorry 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 ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มามามาหมัดคอมแบทเรา มาต่อยต่อยต่อยตอนนี้เรามาถึง quest นี้แล้วนะเดี๋ยวเราขอผมขอตั้งใจฟาร์มก่อนนะผมมาเสียเวลากับเมื่อกี้ละ เฮ้ยสสาเกโยสงสัยคงติดไททันอะไรผมอะ นี่ไงมา combat ต่อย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 ขอฟาร์มด้วยคนนะจ๊ะขอฟาร์มด้วยคนนะจ๊ะ เฮ้ยผมจะตายแล้วเฮ้ย เฮ้ยเกินเกินบางทีนายก็เกินไปนะมอน อ่า เอ้ยผมจะตาย เกินมาทีละตัวก็พอแล้วน้อง มาทีละตัวก็พอแล้วน้อง สวย ต่อยต่อยต่อยผมรู้ละวิธีผมก็คืออยู่อย่างนี้ มันจะตีเราไม่โดนปะโดน หมั่นไส้ว่ะไม่หลบไม่ไม่อะไรละเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวเราตายผมจะพยายามไม่ตายนะ อ๋อ my god สวยหลบได้หลบได้อยู่ โอ้โหแปดตัวเลยนะประเด็นอะ มาดิ โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออ อย่า มาดิมาดิเอ้ยเอ้ย กลัวแล้วครับกลัวแล้วครับ ใครกลัวล่ะ ไม่มีใครกลัวอะไรทั้งนั้นแหละ โอ้โห ดูเดือดจัดเลยตรงนั้นน่ะ ขอแจมด้วยคนได้ไหม โอ้ย ไม่น่าไม่น่าเลยยังยังยังไม่อยากตาย เราขอได้ไหมเราขอได้ไหมตัวนี้ ขอได้ไหมตัวนี้ขอบคุณมากครับ ร้านแบบดื้อๆเอาไปแล้วไปแล้วจ้าเรากลัว เรากลัวคนเรากลัวเขาฆ่าเรานะ มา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 เอ้ยมีกล่องสมบัตินี่หว่า เอา ขอได้ละกันได้แปดร้อยน่ะ ตอนนี้เราจนน่ะ อะไรก็ได้ อุ้ยอุ้ยเราจะตายว่ะคนดูเราจะตายเราจะตายว่ะ ใครกลัวล่ะ ไปละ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  เปล่าเมื่อกี้แค่ไปตั้งหลักใครหนีไม่มี ไปตั้งหลักเฉยๆนี่ไงเป็นไงล่ะ รับ quest ใหม่ ผมแค่ไปตั้งหลักเฉยๆนะคนดูผมไม่ได้หนีไม่ได้อะไรจริงจริงๆนะ เฮ้ยตอนนี้เราสามารถรับ quest ได้เหรอไอ้สามห้าเหรอเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ใช่สามห้ามันสี่สิบนะ เราอีกเวลหนึ่ง ขอหน่อยขอหน่อยโอ้ย โอ้ยไม่เอาก็ได้ไม่เอาก็ได้ อุ้ยระเบิดตุ้มตามเลยไม่เอาก็ได้ เราจะเสียเลือดฟรีอ่ะถ้าไม่ถ้าไม่แข่งกับเขาอ่ะมามา ผมแข่งผมไม่ใช่ผมแข่งผมต่อยต่อยตัวนี้ก็ได้วะ เอาเลยพี่เอาเลยพี่ผมต่อยตัวนี้ก็ได้ต่อยตัวนี้ก็ได้ครับ ต่อยต่อยเฮ้ยมันมี drop อะไรสักอย่างนะเดี๋ยวผมอ่าน เดี๋ยวผมอ่านให้นะ ไม่ไม่ไม่ใช่ดิผมไปดูให้ตรงนี้มี drop ว่ะ อุ้ยแรงจังวะ สิ่งที่ drop ก็คืออันนี้นะครับผมเป็นหนังวัวเอาง่ายๆเดี๋ยวผมเรียกขอเรียกหนังวัวนะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะเม้นมาได้เด้อ อย่าว่ากันเด้อ ผมอ่านอังกฤษไม่เป็นจริงๆจริงๆไหนนะมานะมาดิมาดิ มาดิใครกลัวนายอ่ะฉันมีมาก ใช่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 กลัวกลัวแล้วกลัวแล้วก็บอกว่ากลัวแล้ว เดี๋ยวเข้ามาใกล้ดิ อย่าดิ อืม เรานี่มันเท่จริง กลัวแล้วกลัวแล้วครับกลัวแล้วครับกลัวแล้วใครกลัว สรุปกลัวหรือไม่กลัวเนี่ยงงกับตัวเองว่ะ ก็นี่แน่กระทืบเท้า โอ้ย เอ้ยมาดิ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  มาดิโอ้ยแป๊บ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  ตั้งหลักเฉยๆไม่ได้หนีหรอกมาดิมาดิ โอ้ยสี่ตัวเลย เออ คือมีโอกาสที่มันจะฟันเราไม่โดนไหมบ้างไหมเนี่ย อ้า อ้าเหลือเจ็ดเหลือเจ็ด เปล่าตั้งหลักเฉยๆเออเออแป๊บนึงแป๊บนึงตั้งหลักใหม่ เลือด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 ลีลีหน่อยเลือดเลือดลีหน่อยนี่ไงเราตั้งหลักเฉยๆนะ เกือบตาย มันมีโอกาสที่นี่โอ้ยนี่ ต่อยต่อยโอ้ยเดี๋ยวแดดแดดต่อยแดดต่อยแดดต่อยแดดสเต็ปสเต็ปแดดสเต็ปต่อยสเต็ปต่อยสเต็ปมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้ย มาดิมามาดิ มาดิโอ้โห มันก็ไม่ได้เก่งนี่หว่าโดนต่อยสเต็ปไปเป็นไงล่ะต่อยสเต็ป ต่อยแดด ต่อยแดดต่อยแดดต่อยแดด ต่อยแดด ต่อยแดดต่อยแดดโอ้ย ผมว่าทำงี้ไม่คุ้มเลยว่ะ เหมือน energy เราจะหมดเร็วกว่าตอนที่เราต่อยธรรมดาอีกนะเนี่ย เอามาดิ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  อีกกี่ตัวอีกหนึ่งตัวนะอีกหนึ่งตัว ขอได้ไหมหนึ่งตัวเราฟาร์มตรงนี้มันยากนะ มันมีแค่สองตัว เอาดี อะไรอ่ะ เฮ้ย โดนอะไรอ่ะ อ๋อ แปลกนะเมื่อกี้ตรงนั้นน่ะ คือแปลกๆ ไปไปไปยังไม่ใช่หมัดเลย เราโดนใครฆ่าเมื่อกี้ ขอหน่อย เออ ขอบคุณ โดนล้านเลยเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะสะใจจริง โอ้ย ตอนนี้เวลสี่สิบนะ สี่สิบมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ผมขออนุญาตหาก่อนนะ สี่สิบ สี่สิบ อันนี้ปะ อันนี้สี่อ่ะ มันใช่ตัว โอ้โห มันใช่ตัวนี้เหรอ ขอตีก่อนแล้วกันตัวหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าใช่หรือไม่ใช่ อุ้ย ทุบกูเป็นขนมเลย โอ้ my god เฮ้ย ใจเย็น อุ้ย พี่ใจเย็น อย่าเพิ่งหัว ใจเย็น เราคุยกันได้นะ ใช่ มันคือตัวนี้ สรุปมันสี่สิบหรือว่าสี่สิบห้า เออ เราเพิ่งเวลสี่สองนะ เฮ้ย มันแปลกๆไหมคนดู ดูหน้ามันหน่อย อ้า ตกใจว่ะ I'm sorry นี่นะ ต่อยดิ ต่อยดิ โอ้โห มันตีแรงจังวะ ปักปอบเอ้ย อุ้ย อืม ใครกลัว มาดิ มาดิ อ้า ไม่โดด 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 ไม่ได้ปักปอบมาดิ นี่แน่ ต่อยยอกหน้าแม่งเลย มา เออ โอ้โห แม่งเลย แม่งแรงจริง โดน combo combo ล้างปาน เอ้ย มี drop อีกแล้ว ตรงนี้ drop เอ่อ ไอ้พวกอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกอุปกรณ์นะ เฮ้ย โอเค โอเค ซึ่งตอนนี้ผมเพิ่งตีไปแค่สองตัว โอ้โห มันจะไหวไหมเนี่ย สนแล้ว ไม่สนแล้ว ไม่สนแล้ว อืม ตายเลย ตอนนี้ผมเหลือเวลาอีกสิบนาทีนะครับผม โอ้โห ซึ่งมันไกลมาก โอ้ my god หรือว่าผมต้อง หรือว่าผมควรไปฟาร์ม คุณไปฟาร์มไอตัวเวลสามห้าให้ถึงเวลสี่สิบห้าก่อนนะ <coughs> ผมว่าอย่างนั้นน่าจะดีกว่านะ เพราะว่าตีตัวนี้แม่งไม่ตายเลยอะตายยาก มันไม่ใช่ไม่ตายนะไม่เชิงไม่ตาย แต่มันโคตรยากเลยอะกว่าจะตายอะเวลมันเยอะกว่าเราอะ เออ shit อ้าว shit อ่อนโยนกับฉันหน่อยได้ไหม เฮ้ย what's up bro อ่อนโยนหน่อยได้บ้าง อ่อนโยนหน่อยได้ไหม เอ็งจะทุบ สาวผู้น่ารักคนนี้ได้ลงคอเลยเหรอ ดูหน้าสาวคนนี้สิ ขอต่อยก่อน อาน่าจริงน่าดูหน้าสาวคนนี้สิ ดู นายต่อยลงคอเลยเหรอ ไปต่อยต่อ นี่แน่ อืมอืมไม่สนไม่สนไม่สนแล้ว อุ้ยหลบได้ว่ะอุ้ยอืม อืมหลบได้หลบได้ว่ะอืม ไหนบอกว่าหลบได้วะ What the f- เอ้ย ไปเดี๋ยวเราไปตรงนี้เหมือนเดิมแหละ เพราะมันมีคนฟาร์มตรงนั้นน่ะโอ้ยอย่าดิ โอ้ยลืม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 กดมา เผลออีกแล้ว ผมขออนุญาตต่อยต่อย ไม่สนแล้วไม่สนแล้วต่อยต่อยแล้วต่อยแล้วจังหวะนี้จังหวะนี้หนุ่มน้อยหนุ่มน้อยของเราต่อย ต่อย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 สะบั้นแขนต่อยต่อย ตายอีกแล้ว เฮ้อฉันตายอีกแล้ว ฉันมาล้างแค้นแล้วไง มาดิอีกกี่ตัวเนี่ย อีกสองตัวโอ้ my god ผมจะเสร็จไหมเนี่ย quest ตรงนี้เนี่ยอาจจะหมดเวลาไปก่อนแล้วได้ยี่สิบนาทีเนี่ย อ่าตายอีกแล้วผมต้องไปฟาร์มไอตัวสามห้าจริงๆเว้ย เมื่อไหร่จะฟาร์มเสร็จ เย็น bro เมื่อไหร่ bro จะฟาร์มเสร็จครับ bro นะ bro เดี๋ยว bro เดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะได้ฟาร์มต่อคุณดู คือเมื่อไหร่มันจะฟาร์มเสร็จตรงนั้นสักทีวะย้ายมาตรงอื่นได้แล้ว โอ้ยไม่ไหว <laughs> โอ้โหตายอีกแล้ว โบ ไปยัง ยังอีกเหรอ อุ้ยอุ้ย แต่ว่าโอเคเราได้ตรงนี้ละเราสี่ห้าละสี่หกแล้ว เฮ้ยเราสี่หกแล้วใช่ไหม เฮ้ เฮ้บอย มา ผมขออนุญาตฟาร์มตรงนี้ก่อนนะ ผมรู้สึกว่าไม่ไหวกับตรงนู้นว่ะคุณดู ผมต้องฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน โอเค อืมอืม อ่า รู้สึกว่าหมัดมันก็เบาลงหน่อยนะตรงเนี้ย ไอ้ยไม่ใช่หมัดดิดาบอะ เชี่ยมันไม่ติดเลยอ่ะไม่อย่างแรงเลย แต่ก็แรงอยู่ดีเราจะตายแล้ว แต่ก็ดีมันไม่มีทุบอ่ะไอ้ตรงนู้นมันมีทุบอ่ะ เออดูดิดีจะตาย เอาอยู่ไหน ไปนอนทำไมตรงนี้อ่ะไปนอนทำไมเหมือนเราจะหลบดาบได้อยู่นะ แต่ก็ ไม่ได้หลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก มันก็ต้องมีโดนบ้างแหละ โอ้โห ไอ้ตัวนี้ทำไมโดนทุกเม็ดเลยวะ อุ้ยเริ่มโดนทุกเม็ดเลยตัวนี้เนี่ย โอ้ย ตายอีกแล้วผมไม่รู้เหมือนกันว่า อี พี เนี้ยผมตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย ถ้าใครรู้ก็ช่วยนับแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าตายไปกี่รอบแล้วเนี่ย เอ้ยยังไม่เสร็จนี่หว่าเพิ่งหกตัว เห็นเวลเอาเลยแม่งก็ดีใจเลยคนเรา ลากมาแม่งสองตัวเลยทีเดียวนี่แน่ อืมอืมอืมมาดิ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  มาดิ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  มาดิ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  เฮ้ยเร็ว ไม่แน่ combat combat โดนหมัด combat เข้าไป เวลา up ไปแล้วตอนนี้เป็นสี่สิบแปดนะครับคนดู เฮ้ย ไม่เป็นไร ฟาร์มต่อ ขอลากมาทีเดียวได้ไหมสี่ตัวเนี่ย มา มา นี่แน่โดนกระทืบเท้าไปดิมาดิ โอ้ยแต่ว่าเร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 ิ่มจะรับส้นตีนไม่ไหวแล้วนะ เมื่อใครบอกล่ะ ใครบอกล่ะ มาดิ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  มาดิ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  เฮ้ย ไอเราก็หล่อซะด้วยสิ สี่หนึ่งก็ไหวอะครับโทษที มันเกิดยังเกิดแล้ว สี่หนึ่งเหมือนเดิม มาดิ ลากมาสี่หนึ่ง มาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่โดนกระทืบเท้าอ่ะนี่โดนต่อยเข้าไปเป็นไงล่ะ ต่อยยอดหน้ามาดิมาดิ ต่อยยอดหน้ามาดิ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 อุ๊ยเริ่มเริ่มเริ่มจะรัวแล้วนะ เริ่มจะรัวแล้วนะ เริ่มโดนต่อยรัวๆแล้วนะ ไม่ใช่เด็ดโดนฟันรัวๆแล้วนะ นี่ต่อยต่อยแม่งต่อยนี่ไงเวลละอัพไปแล้วตอนนี้เป็นห้าสิบแล้วนะจ๊ะ รับใหม่ขออยู่ตรงนี้ไปถึงสัก เอ่อห้าสิบห้าแล้วกัน ต่อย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  อุ้ยอย่าฟันดิ เฮ้ยขี้โกงดีกว่าใช้ดาบ เฮ้ยขี้โกงอ่ะใช้ดาบเฮ้ย ใช้หมั่นกันดิ เฮ้ยมาดิมาดิ โอ้ขนาดใช้ดาบยังกระจอกเลยอืม เฮียตอนมาแรกๆแม่งก็ ร้องแทบตาย พอเวลนำเขาไปหน่อยก็พูดโอ้เอ้ย นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราตายด้วยนี่หว่า ไม่น่า ไม่น่าไม่ใช่น่าเรียบร้อยแล้วหายคู่ นี่ไง โอเค เลือดผมเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะ อ่ะ น่าจะยืนได้นานกว่าเดิมนะนิดนึงอ่ะ น่าจะยืนได้นานกว่าเดิมนะ เพราะว่าน่าจะเพราะว่าเลือดเพิ่มมาประมาณเอ่อไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะก็ หกสิบเจ็ดสิบมั้ง หรือเปล่าวะ ผมไม่ได้ดูเลือดตอนแรกเมื่อกี้ด้วยอ่ะตอนนี้สี่สี่ห้านะ โอเค นี่ผมเวลสี่สองนะครับโอ้โห เอ้ย ยี่สิบนาทีผม ขึ้นมากี่เวลเนี่ยเอาจีเอาดี นี่แหละ มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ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 นี่ไง เฮ้ยเราอาจจะถึงห้าสิบห้าก็เป็นไปได้นะ เฮ้ยแต่ว่า ก่อนก่อนจะปิดคลิปเดี๋ยวผมขอไปไปสุ่มผลปีศาจก่อนเพราะว่าผลปีศาจอ่ะมันบอกว่าเวลห้าสิบอ่ะถึงจะสุ่มได้อ่ะมา ดูกันหน่อยดีกว่าผลปีศาจของเรา ผลแรกจะเป็นผลอะไร นี่เลย เจ็ดต่อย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  โอ้ย โอ้ยโอ้ยเริ่มแรงละเริ่มแรงเริ่มแรง โอเคนะครับผมตอนนี้ผมเวลสี่ห้าสิบสี่สี่ห้าเลยล่ะ เดี๋ยวผมขอ อนุญาตแต่ว่ายังไงก็น่าจะไม่ทันอยู่แล้วแหละขึ้นเวลเวลหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอไปสุ่มผลปีศาจเลยละกัน ผลปีศาจของเราจะเป็นผลอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นอย่ายิง ทำไมเราเดินเรือแบบแปลกๆวะ เดินเรือแบบกลับหลังอ่ะไว้นี่ไง let's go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  นี่ไง อี พี ผมหมดแล้วนะจ๊ะ โอ้โห อี พี สองก็ได้ ประมาณตอนแรกผมมีเวลอยู่ประมาณสามสิบสามนะ ขึ้นมาประมาณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเวลนะ ก็ถือว่าโอเคนะ แบบสำหรับมือใหม่อย่างเราอ่ะ เออ เอาง่ายๆอ่ะ ยี่สิบเอ็ดเวลก็เยอะนะ ก็โอเคแล้ว อันนี้ไงมีคนบอกแล้ว ไม่ drop โอเค สบายใจแล้ว ลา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  ผลปีศาจของเรา เราจะได้ผลอะไรนะ เอ๊ะ ลุ้นจังเลย มันตื่นเต้นมากเลยนะคนดูแบบ เวลาไปสุ่มผลปีศาจแต่ละรอบอะ มา ซาซาเกโย ซาซาเกโย พร้อมแล้ว เราพร้อมแล้ว แต่ว่า โอเค เราเพิ่งตายไปใช่ไหม เอ้ย มีคนมาด้วยว่ะ สามหมื่นเลยเหรอ อ๋อ เรามีสี่หมื่น อะไร ซื้ออะไร สวัสดี อ๋อ เดี๋ยวเราสวัสดีด้วย สวัสดี ดี เฮ้ย ไม่เอาน่ะ แต่ว่าผลปีศาจเราเป็นผลอะไรวะ สเปกเหรอ ผมช่วยฟาร์มไหม <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ โอเค เราจะไม่บอกเขานะว่าเราอัดคลิปหรือว่าอะไรอ่ะ มา ผลปีศาจแรกของเราก็คือ ผลนี้นะครับ โอ้ ผลแรกแล้วก็ ก็ถือว่าดี ถือว่าดีอยู่นะ หรือเปล่าวะ ดีหรือเปล่าวะ ผลเราอะก็สำหรับคลิปคลิป <coughs> เอาใหม่ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เดี๋ยวไปรอดูผมเล่น อี พี หน้านะครับ ว่าผมจะไปเล่นอะไรทำอะไรต่อนะครับผม อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ กินไปเลย บ๊ายบาย see you tomorrow best moment go.